You have defeated an ultimate. Double kill. Bloodbath. Dominating. Legendary. Legendary.
<coughs> สวัสดีครับผมอาร์ตอาหารหมากลับมาแล้วฮะ มาในเกม ROV เช่นเคย วันนี้มากับ WuKong นะฮะ มาในแบบ offlane เห็นเขาแบบเล่นกันเยอะ offlane เห็นเยอะจริงๆกันเลย ทำคลิปบ้างแต่คนอื่นเขาก็ทำไปเยอะแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังทำนะฮะ เดี๋ยวก็ไปดูในเกมกันเลยสไตล์การเล่นของใครของมันนะครับ สไตล์การเล่นไม่เหมือนกันนะฮะ ไปดูในเกมกันเลย ไปกัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับแล้วเราก็ตัดมาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ว่าเล่นยังไง งั้นก็ต้องรีบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เก็บเวล2ให้ได้ก่อนนะฮะแล้วก็ ค่อยไปแท็กเลนกลางเหมือนเดิม ก็อยู่แค่นี้นะฮะสลับไปสลับมา กลับมาเลนเองบ้างไปเลนกลางบ้างว่าแต่เมด2นี่ชนเลนกับใครวะ เพราะว่า ทูเลนไม่ได้ฟาร์มนี่ ดูฮะอย่าดูกันครับ รอฮะ อ๋อย เจอทูเลนจริงด้วย นะฮะ จะกดเขาหรือโดนเขากดวะเนี่ย รู้สึกว่าทูเลนนี่ จับยากพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่กลัวนะถ้าเกิดของเรา พอมีแล้ว ดูฮะว่าเขาจะเอานกหรือเปล่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะ offlane ต้องแย่งนกกันนะครับ เขายังไม่เอานะฮะสกิดไปที่ ถอยดิ <laughs> สกิดแล้วก็ถอยครับ ตอนนี้เราทำอะไรใครไม่ค่อยได้นะฮะ โอเค ตีไปเรื่อยๆ ดูครับดูเขาจะเอานกนะครับเดี๋ยวเราจะแย่งนกเขา เราต้องแย่งนกให้ได้ นับถอยหลังนับถอยหลัง เข้าเรียบร้อยได้นกจ้ะ เอาไงเอาไงได้นกแล้ว first blood ไปดิ first blood ไป เขาอะ first blood ไป เอือก บอกเลยเจ็บ เสีย first blood ให้เข้าไปนะครับ โอ้ย เอาเร็วเหลือเกิน
An enemy has been defeated.
ตั้งแต่ต้นเกมเลย โอเคไม่เป็นไร ก็ ใครว่ากันใหม่นะฮะเพิ่งจะต้นเกม
An enemy has been defeated.
ก็ เห็นคลิปแล้วดูคลิปแล้วก็
Double kill.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะฮะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
An enemy has been defeated.
ก็ได้ฮะ พอเวลามีคลิปใหม่ลงก็จะได้แจ้งเตือนเลย งั้นก็คอยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเอ้ยเอ้ยเอลดอร์มา เฮ้ย เขาเวล4แล้วฮะแต่ผมเพิ่งเวล4ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวกลับเองนะฮะถึงหน้าป้อมแล้วถึงหน้าป้อมแล้ว อย่าให้คลิปตายหมดนะฮะเดี๋ยวไม่ได้เงิน โอเคได้ตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผม โอเคเดี๋ยว ส่วน rune item พลังแฝง ท้ายคลิปเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมเหมือนที่เคยลงตลอด เฮ้ยใครอยู่หน้าป้อม <coughs> ใครอยู่หน้าป้อม ว่าไงทุเรศสวัสดีเอ้ยเอ้ยตูม
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย ตายซะ เรียบร้อยฮะเราเก็บทุเรศได้นะ เอ้ยเอรันดอร์เอรันดอร์ยมังกร เอรันดอร์ยมังกรโอ้ย
skill
Ultimate.
ulti ไม่มีว่ะ
ultimate ยังไม่พร้อม
รอครับรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนเอ้ยไม่มา ไม่มาเราก็กลับครับ แล้วเรากลับไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ไม่ได้รีครับ อย่าเคลียร์ creep ฮะ creep ก็รอตารอใจเหลือเกิน เห็นอย่างนี้ทิ้งไม่ได้นะเงินทั้งนั้น โอเค เราก็ไม่ได้รีเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรองเท้าวิ่งเร็วก่อนเลยนะฮะ รู้สึกว่าวิ่งช้าเหลือเกินลิง เราจะได้ไปทันเพื่อนนะครับบางทีเผื่อได้เติมได้อะไร ว่าไงคลิปกลาง เอากลางเลยนะเอ้ยอิกกี้อิกกี้ ใจเย็นอิกกี้ เดี๋ยวเจ้าได้หายแน่
An enemy has been defeated.
ก็ กลับเล่นเองกันฮะ โอ้ทุเรียนอยู่มังกร ไม่รู้เขามาอยู่มาทำอะไร เขาจะมาด้อมๆมองๆบัฟฟ้าหรือเปล่า จะมาดูบัฟฟ้าเรานะฮะ ไม่เป็นไรผมขอกลับไปรี มานารีเลือดที่บ้านก่อนแล้วกัน
Your team has destroyed a
รวมตัว
แล้วก็
tower.
อะไรดีวะ เติมดีไหม ตอนนี้ทิ้งเลนไม่ได้ด้วย ทิ้งเลนแล้วมีหายแน่นอนป้อม
Slayer has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ยใครอยู่หน้าป้อมวะ มีสักทีไหม เออ อย่าเคลียร์คลิปเฮ้ยอะไรอ๋อไม่ใช่ <laughs> ของเพื่อนเราเอง ตกใจหมดบ้าเอ้ย โอเคเฮ้ยเฮ้ยหน้ามังกรมีอะไรเอ้ยเพื่อนไปแล้วตูมเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ถอยดิ โอเคได้เราต้องหนีนะ skill เราหมดนะครับผม ต่อเนื่องไม่จะไม่ได้ครับตอนนี้ Damage เรายังไม่ถึง เดี๋ยวเราเคลียร์ creep กลางกันฮะ แล้วก็เฮ้ยโคตรเท่ได้ buff มาด้วย <laughs> ชอบตรงนี้นะฮะสะใจมากครับได้ buff มาด้วย เดี๋ยวสงสัยเพื่อนจะสลับเลยน่าจะสลับแล้วฮะ
ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
เฮ้ย มาทำอะไร buff แดงเราวะเฮ้ย เรียบร้อย
Ultimate.
<laughs> เอดันดอร์โดนอีกหนึ่งฮะ หมอทอดว่าไง หมอทอดหมอทอดเฮ้ยเราว่านายไม่รอดวะ เรียบร้อยดี นอนไปซะ เหมือนเขาจะมา buff คืนนะฮะเมื่อกี้ นายจะมาเวทป่าเราไม่ได้
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเจาะเกาะนะฮะผมจะขึ้นเป็น Broken Spear นะ เพราะว่า
An enemy has been defeated.
ตัวไม่หนาไม่จำเป็นต้องออกมุลามสานะฮะ เฮ้ยว่าไงทุเลน ทุเลนเอ้ยขี้ไปดีเป็นไงล่ะจ๊ะ ทุเลนหายนะ โอเคตอนนี้คิวไป5นะ ตาย
Your team has destroyed a tower.
1ไม่ assist เลย ยังไม่ assist ใครเลยนะฮะ สกอร์อยู่ที่ 12-2 นะฮะ เหมือนเขาเลือกตัวมาโยนป่ะ mage อะไรเยอะแยะ
An enemy has been defeated.
แต่ก็ ว่าเขาไม่ได้นะฮะเผื่อเขาถนัดใครถนัดมันนะครับผม
Double kill.
โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์ creep กลางนะถ้าเกิดได้ป้อมก็จะเอาป้อมเลย เราต้องรีบจบนะฮะเพราะว่า ถ้า late มากๆคงสู้เขาไม่ได้ เอรันดอร์อย่างงี้ทุเลนอย่างงี้ ย้อนอย่างงี้โอ้โห ย้อนนี่ลูดทีเดียวแบบ ครึ่งหลอดแล้วมั้งนั่นไงนั่นไงกระสุนย้อนนี่ไงไอตัวแรงอีกตัวหนึ่ง ย้อนนี่นะฮะ อีย้อน เรียบร้อยตายซะย้อนโอ้โหย้อนมันฟิกหนี โธ่ไม่เป็นไรเคลียร์คลิปนี้ก็ได้ เฮ้ยให้ตัว <laughs> ได้ยินคำนี้แล้วฮาวะ ใครเป็นคนพูดอะ ให้ตัว
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับเดี๋ยวเราเอามังกรเล็กก่อน
Ultimate.
เก็บเงินนะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเข้าได้หมดนะฮะตอนนี้ พร้อมเข้าทุกอะไรวะทุกเลนนะ ตอนนี้ชนได้ทุกเลนนะ ไปฮะ จะเอาเลย ดูว่าป้อมกลางน่าจะมีประเด็นนะป้อมกลางอีกกี้ ตูบเรียบร้อยตายซะอีก2ของเหลือ เรียบร้อยฮะขาป้อมไหมนะ2ตัวบาท
Double kill.
โอเคเราได้ทุเรนกับอีกกี้มาพร้อมกันทีเดียวเลย โอ้ขอกลับไปรีกันแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
ไม่รีไม่ได้นะเพราะตอนนี้โจทย์เยอะเหลือเกิน คิดว่าเขาหมั่นไส้กันทั้งแมปแล้วตอนนี้ เขาต้องล่าเราแล้วแหละ เอาคืนได้เขาต้องเอาคืนนะตอนนี้ เราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ก่อนนะครับอย่าปล่อยให้ creep ดันมาหน้าป้อมเยอะนะฮะอย่าเขาสวนคืนได้ โอเค ตอนนี้ทุบนี่คิทุกดอกฮะ คิล่วงกราวกราวเลยแหละ <laughs> ดูนะ ดูจังหวะคิเอ๊ะอย่าเพิ่งดูคนกันเนี่ยเอาคนกันเนี่ย คิดว่าได้นะเอรันดอร์เอรันดอร์เอ้ยเอ้ย เอ้ยขาป้อมอีกตัว โอ้ทารากดของซับพอดีนะได้เกาะ มันคงหายไปเยอะ โอเคฮะ โอเค ต้องรอเฮ้ยยอนว่ะ ยอนแถวนี้ว่ะ
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวเราแคมป์รอยอนนะ เดี๋ยวคลิปกับคลิปป่าไอ้บัฟแดงนี่เดี๋ยวให้ทาร่าเลยอ้าวทาร่าไม่เอาเดี๋ยวเราตีเองก็ได้วะ พอบอกจะให้วิ่งหนีเฉย บ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราก็ได้บัฟแดงมา เอายอนไปไหนละ ไงต่อเฮ้ยใครมาวะมอทอส มอทอสเป็นไร หลวงแทงเฮ้ยยอนนี่ไงยอน ส่งกันที่รอคอยเรียบร้อยยอนครับป้อมอีก <laughs> หมอทอสก็เดินไม่รอเพื่อนเลยนายนี่
Bloodbath.
เอาหมอทอสอีกสักเป็นไรอ๋อหมอทอสไปแล้ว หมอทอสก็บอกอ๋อกูไม่รอมึงหรอกไปก่อน โอเคฮะ
Onslaught.
ได้ฮะทีมเขาตาย3แล้วตอนนี้ น่าจะขึ้นบ้านเขาได้
ขอบคุณ
คิดว่าได้นะ ขอฟ้าก่อนแล้วกัน เน้นจบเร็วนะฮะตอนนี้เดี๋ยว ผมขึ้นเป็น ฟิลิวทูนะฮะ แต่ชิ้นต่อไปก็คอยดูตามสถานการณ์เลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อได้เราได้ป้อมกลางนะ อุ้ยอิก กี้แม่งหน้าวะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเข้ามาทำไมวะเอ้ยต่อยก่อนโอ้ยขอบคุณทาร่า ทาร่ากดเกาะให้นะ
Onslaught.
ผมต้องขอถอยออกห่างๆก่อนแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวรีก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเลือดเต็มแล้วเรียบร้อย ไปบู๊กันได้ต่อ <laughs> สกอร์รวมอยู่ที่24-2นะฮะ โอ้24-2ยี่สกอร์ขาด ทำไมสกอร์ขาดหมากัด บ้าสกอร์ไม่ใช่สกอร์รองเท้าไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเรารอ ตอนนี้ผมก็ kill ไป9ตาย1 assist 1นะฮะเฮ้ย บนเฮ้ยมาครบเลยเอเลนดอร์ทูเลนอิกกี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยตู้โอ้โห อุ้ยเฮ้ยแรงว่ะเฮ้ย ให้ตัว เพนดิเพื่อนรอไหล แกเราได้อิกกี้มาแล้ว ขอกลับไปรีนะต้องหามุมดีๆนะในการรี งั้นเดี๋ยวยอมสอย แรงแท้
Kill.
เขียนน่าจะจบได้นะรอบนี้ น่าจะจบได้จริงๆเพราะว่าทีมเขาตายหมด เลย จบไหมจบได้เพื่อนโอ้โห quad kill ของลาวิวนะ โอเคก็ จบเป็นที่เรียบร้อยฮะลิง offlane ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดก็คือเกิดเลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่เกิดนี่โอ้โหเกมตามนี้เล่นยากครับบอกเลย แต่เราต้องชิงเกิดก่อนนะฮะแค่เดี๋ยวเราไปดู rune item พลังแฝงกันเลย เดี๋ยวก็ไปดูสกอร์ เอ้ยใคร MVP วะ โอเคผมได้ที่2นะกับเหรียญเงิน assassin มา ที่1ก็น่าจะลาวิวฮะ kill ไปเยอะเหมือนกัน โอเคฮะลาวิว MVP ไปไม่เป็นไรฮะ เราไม่ใช่ตัวหลักฮะเราแค่ เป็นแค่ offlane เล็กๆนะ เดี๋ยวเราไปดู rune item พลังแฝงกันเลย rune ผมใช้ก็เป็น Rampage 10นะฮะ Spirit 10 Dragon Claw 10 item พลังแฝงตามนี้นะครับ item ผมออกเป็นชุดบนก่อนนะครับแล้วก็ ออกเป็นชุดล่าง ตามลำดับเลยนะฮะ ก็ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับว่าชิ้นสุดท้ายจะออกอะไร โอเคฮะสกอร์ก็อยู่ที่ ค่า10ตาย1 assist 1นะฮะคะแนนรวมอยู่ที่ 11.1 นะครับก็โอเค ก็ถือว่าดีนะ ก็ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้า กับผมอาร์ตอาหารหมาเหมือนเดิม เรารอดูว่าจะเล่นตัวอะไรสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ